สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรหรือว่าชาวลัคนาราศีมังกรที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่อง นางฟ้าทิพย์เอ่อ The Lover Tarot กันนะคะ <laughs> นึกชื่อช่องก่อนนะคะทำหลายช่องนะคะทุกคน ไปตามดูกันเอาแล้วกันนะคะ <laughs> หมอก็ชักจะสับสนช่อง วันนี้นะคะมาดูดวงกัน ถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบลัคนาเกิดยึดลัคนาในการดูดวงจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะเพื่อนๆถ้าไม่ทราบก็ดูเป็นราศีแทนก็ได้นะคะสำหรับ หัวข้อวันนี้คือดาวพระศุกร์ย้ายย้ายยกเข้าสู่ในภพเรือนปุตตะตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่าชาวราศีมังกรนะคะ ความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูมาดูด้วยไพ่ อาร์เทมิสนะคะไพ่ทาโร่ ไพ่พรหมชาติค่ะ ดูลายสำรับนะคะเพื่อนๆไพ่ธรรมศิลป์ ไพ่ที่ไพ่ที่เล็กน่ารักน่ารักนะคะไพ่เลซากุระนะคะ ในหัวข้อนะคะ วันนี้ก็คือ สารลับจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ คืออะไร มาดูด้วยไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ ไหนไม่ดีใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์ย้ายเข้าไปสู่ในภพเรือนปุตตะ ปุตตะคืออะไร ปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ ไอเดียใหม่ สิ่งใหม่ๆ หรือความบันเทิงเริงใจที่คุณจะได้รับ การเริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่ก็ได้ หรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆนะคะ มาดูกัน บางทีอันนี้เกี่ยวเนื่องกับบุตรหลานบริวารลงด้วยก็ได้นะคะ ปุตตะ แต่เราจะมาดูว่าสารลับที่เขาอยากจะบอก ให้คุณได้รับรู้จากก้นบึ้งของหัวใจของเขาหรือเธอคนนั้นน่ะนะคะ คืออะไร อยากจะบอกว่าเอาไปเลยที่รักกระตังก้อนนี้ <laughs> เอาไปเลยเงินก้อนนี้นะ อาจจะมาจากคุณอาจจะได้รับการเงินจากบุคคลอันเป็น อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นแม้ว่าเขาเป็นเด็กอะแต่เขามีความสามารถในการหาเงินให้คุณใช้นะ เออ เอาสิ นี่ <laughs> เนี่ยนะคะ พลังงานของการ การ จะมามอบความสุข มามอบความ ร่ำรวยอย่างมั่งคั่งให้กับคุณนั่นเองนะคะ อันนี้คือ Page of Pentacles นะคะ หนุ่มน้อยถือเหรียญพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมามอบผลประโยชน์ รักอย่างเดียวไม่พอ มามอบความร่ำรวยให้กับคุณด้วย บางคนอาจจะเป็นภาวะของ จุดเริ่มต้นของการเงินก็ได้นะคะ ได้รับข้อเสนออาจจะมีมีโอกาสหรือรับข้อเสนอดีๆ เกี่ยวกับการที่จะมอบผลประโยชน์ให้แก่กันและกันนะคะ การเริ่มต้นบางคนก็อาจจะแบบพร้อมจะลงเอยแล้วก็พร้อมหาเงินหาทอง เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงทางด้านการเงิน ของครอบครัวของคุณน่ะนะคะ ที่เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณน่ะนะคะ แปดคทานะคะเพื่อนๆ แปดคทาการได้รับข่าวสารซึ่งกันและกันคุณรอได้เลยนะคะเขาจะส่งเขาจะส่งข่าวสารเออหรืออาจจะหมายถึงว่าเกี่ยวกับการเดินทางบางคนอาจจะเป็นความไกลกันก็ได้นะคะบางคนอาจจะนู่นแหละนะคะอยู่ไกลต่างประเทศเลยก็ได้ เพราะว่าของแปดคทานะคะ บางทีบางคนอาจจะเป็นรักทางไกลหรือมีโอกาสได้เจอกันกับเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู <laughs> สิ่งที่เขาอยากจะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ดูแลทุกสิ่งขอบคุณหลายๆเด้อที่ support ทุกเรื่องราวที่เขาอยากจะขอบคุณคุณเหลือเกินเนี่ยนะคะคุณคือกำลังใจคุณคือแรงบันดาลใจในสิ่งที่ทำให้เขามีพละกำลังในการทำทุกอย่างเลยเมื่อจะหางานหาเงินทำอะไรทุกอย่างนี่แหละนะคะอันนี้คือทุกอย่างพละกำลังเนี่ยดินน้ำลมไฟทุกเรื่องราวเนี่ยนะคะมันคือแรงผลักดันทำให้เขา มีความที่จะกระตือรือร้นและกล้าหาญมากขึ้นกับการที่เวลาที่ครองคู่กันไปนะ เนี่ยนะคะอาจจะหมายถึงว่าขอบคุณที่ทำให้เขา เติบโตและเติบใหญ่เป็นผู้เป็นคนมากขึ้นพูดง่ายๆนั่นแหละเรียนรู้จากการเติบใหญ่แล้วหาเงินหาทองอะไรแบบนั้นก็ได้แต่แน่นอนว่าทุกอย่างที่เขาอยากจะขอบคุณคุณที่คุณดูแลเขามาอ่าบางทีอาจจะเป็นเพราะของการจีบกันเจอกันแล้วอะไรแบบนี้แบบเนี้ยก็ได้นะคะแต่แน่นอนว่าเขาก็อยากจะ support คุณกลับด้วยเช่นเดียวกันและการมอบผลประโยชน์ให้กับคุณเนี่ยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ไม่ <laughs> ได้ร้องเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวเพี้ยนไม่ใช่อะไรหรอกนะ <laughs> มาดูกันอุ้ยไพ่พิเศษทับไพ่พิเศษพิเศษนะโอ้นะคะไพ่ The Sun ขึ้นมาพลังงานดีมากมายความร้อนแรงความมีชีวิตชีวาบางทีคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือเขาอาจจะทำตัวเหมือนเด็กๆร่าเริงแจ่มใสและเบิกบานพละกำลังของความที่ มีเกณฑ์การลงเอยมีเกณฑ์การสำเร็จก็ได้ถ้าเกิดใครที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้หรือว่ามีคู่แข่งหรือมีอุปสรรคอะไรแบบนี้เขาพร้อมที่จะเข้ามาพิชิตใจของคุณ The Sun คือพลังงานของความสำเร็จการเติบโตเรื่องของความรักอะนะคะเขาพร้อมที่จะส่องแสงสว่างหรืออาจจะหมายถึงว่ามองคุณว่าคุณเป็นบุคคลที่ร้อนแรงสดใสนะนะคะ คุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆที่เขาจะมามอบให้กับคุณนะในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานของแปดคทานะนะคะ โอ้ย เพื่อนๆพอแล้วเนาะเราไม่ต้องดูต่อหรอกนะคะสำหรับชาว มังกรนะนะคะมันสีคทาขึ้นมาก็พอแล้วละมั้งนะคะอาจได้รับข่าวสารบางคนต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าอาจจะนัดกันเจอกันแล้วไปงานมงคลด้วยกันบางคนพร้อมที่จะลงเอยถึงขั้นแต่งงานเลยนะเนี่ยสำหรับสีคทาเนี่ยนะคะ Four of Wands พลังงานของการเฉลิมฉลองและการสมหวังและลงเอยนะคะในความรักนั่นเองนะคะ อย่างมีชีวิตชีวามาหมดดีหมดโอ้โหการได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณก็ดีเรื่องราวของของเขาเองก็ตามทีนะนะคะบางทีจะบอกว่าอีกจะบอกคุณเหลือเกินว่ารอรับได้เลยในสิ่งที่คุณจะพบเจอต่อไปในหนทางข้างหน้าคือพร้อมที่จะมามอบให้คุณร่ำรวยพร้อมที่จะมาอยู่และเคียงคู่ซึ่งกันและพร้อมที่จะแต่งงานแล้วนะคะ โอ้ยจริงๆจริงๆ <laughs> โอ้ย ถึงเวลาแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เตรียมตั้งรับให้ดีกันแล้วกัน Wheel of Fortune ดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆพลังงานของดาวพฤหัสบดีคือเป็นคนที่เข้าตามตอกออกตามประตูน่ะแต่ว่านี่คือ คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณจากก้นบึ้งลึกของหัวใจของเขานี่แหละเขาจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางที่แบบสุดขั้วจนกระทั่งคุณเนี่ยเตรียมคือตั้งรับเขาไม่ทันแน่นอนในสิ่งที่เขาจะมาทำน่ะบางคนอาจจะแบบปรับปรับแต่งเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วมาซึ่งทำให้คุณร่ำรวยนี่ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถึงขั้นที่คุณแบบ งงงงเลยอะไรเหรอ <laughs> จะแต่งเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้จักกันดีพอเลยนะอะไรมาพร้อมแต่งนี่นะคะ บางทีอาจจะได้มีโอกาสได้ไปเจอกันถ้าใครเป็นคนโสดโสดสนิทมีเกณฑ์การเจอกันที่งานมงคลนะคะ หรือไปงานเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างอ่ะจะเจอกันนะคะ แต่แน่นอนว่าชะตาเปลี่ยนแน่ๆเรื่องของความรักอาจจะดีขึ้นถ้าใครที่ ดูใจกันแล้วมีเกณฑ์การชัดเจนนะคะมีเกณฑ์การลงเอยไปในทางที่ดี เลยดีและดีอยู่เลยมาก The Lover ก็มา confirm อีก เอ๊ะจะเปลี่ยนไพ่ดีไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกไม่ว่าจะเหลือใจแล้วเนี่ยนะคะตาร้อนๆแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกมีแต่ดีหมดเลยเนี่ยนะคะเอ๊ะยังไงไม่มีอุปสรรคบ้างเลยเหรอเนี่ยนะคะ มานะคะ จะดีไปไหนเนี่ยไพ่พิเศษทับไพ่พิเศษพิเศษเนี่ยนะคะแล้วนี่ก็ดีอีกบล่ำบเหลือเอาชะตาชีวิต เอาไปเลยนะคะความสุขความสุขความสมหวังในความรักแท้เนี่ยจงน้อมรับออกไปนะคะ โหพลังงานดีจริงๆ ชาวมังกรบอกแม่หมอนะ <laughs> อ่าน คลิปของชาว มีนะคะจริงๆนะแม่หมอไม่ได้พูดเล่นมีเพื่อนๆท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์บอกว่าโอ้ถึงเวลาของชาวมังกรสักทีเธอรอตั้งนมนานกาเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละนะคะทุกคน แม่หมอก็กราบขออภัยถ้าเกิดทำคลิปช้าหนะนะคะแล้วยิ่งทำสามช่องก็ไปอีกอะนะคะ หยุดพักไปเลยที่รักครับอะไรที่เหมือนรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าอืมรู้สึกอึดอัดอะไรก็ช่างอะพักกันจบจบไปเลยในเรื่องราวที่ไม่ดีต่อใจ พลังงานของการหยุดนิ่งหยุดพักหรือการพักผ่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆคือจบเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีต่อใจสำหรับสี่ สี่ดาบนะเพราะว่าไพ่ที่ดีขึ้นมาทั้งหมดเลยไม่ได้ทะเลาะกันเลยไม่ได้มีปัญหาเลยเนี่ยคือการพักผ่อนนะคะบางทีมีเกณฑ์การได้เดินทางไปพักผ่อนแล้วเจอกันหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเหนื่อยกับการที่จัดงานแต่งบางคนอาจกำลังแต่งในช่วงเวลานี้เลยบางคนจะแต่งมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้เพราะว่าวันนี้แม่หมอแม่หมอทำคลิปช้านะนะคะดาวเขาย้ายตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่แม่หมออ่านคลิปวันที่เก้าอ่ะนะคะเพื่อนๆเดือนกรกฎาคมนะบางคนอาจจะแต่งแล้วเหนื่อยเหนื่อยแล้วพักแล้วไปเที่ยวกัน พักเรื่องงานพักเรื่องอย่างอื่นทั้งหมดเลยแล้วก็ไปเที่ยวไปแฮปปี้กันเนี่ยนะคะ โอ้โหจะมอบความรักให้กัน <laughs> พลังงานนี้นะคะการเริ่มต้นความรักของคุณนี่ช่างช่างเป็นอะไรที่แบบว่าความรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่องรังไหลมาดังสายน้ำที่จะมอบให้แก่กันและกันเป็นความรักอย่างไร้เงื่อนไขเป็นความรักที่จะมอบให้แต่ความสุขเท่านั้นหากถ้าว่าคุณรู้สึกเหนื่อยเบื่อไม่อยากจะทำอะไรหยุดก่อนก็ได้พลังงานนี้เขาอยากให้คุณหยุดพักแล้วไปเที่ยวกับเขาก็ได้เนี่ยนะคะการ เกี่ยวกับการได้รับข่าวสารอาจจะบอกให้คุณพักก่อนนะคะ มาดูกันต่อค่ะ แต่บางทีก็อาจจะอยากบอกให้คุณรับรู้ว่า ไม่อยากให้คุณวิตกกังวลกับการที่สิ่งที่คุณแบบรู้สึกอึดอัดกับก่อนหน้านี้นะคะแต่ บางคนบางคนสำหรับชาวมังกรบางคนอาจเจอความรักอย่างไร้เงื่อนไขบางคนอาจจะมีเงื่อนไขแบบเยอะแยะไปหมดเลยอยากผูกมัดแต่เดี๋ยวนี้แหละนะคะต่อให้แต่งแล้ว คุณจะขยับตัวไม่ได้คุณจะรู้สึกอึดอัดนะคะนี้สำหรับบางคนที่เป็น toxic นะนะคะเป็นพลังงานที่เขาอยากจะบอกเหมือนเขาเป็นคนขี้โกงน่ะพูดง่ายๆนะคะเพื่อนมาหมอขอโทษนะคือเหมือนพลังงานที่เขาเอาแต่ใจอยากควบคุมคุณน่ะไม่ให้คุณไปมองแลใครเลยหรืออะไรหรือต้องอยู่ในกรอบของคุณเสมอ ไม่ให้คุณออกนอกกรอบรักและลุ่มหลงมากมันเป็นความรักที่ ขออภัยลุ่มหลง หนักแล้วก็หึงหวงอย่างเงี้ยคือเห็นแก่ตัวน่ะพูดง่ายๆนะภาษาชาวบ้านคือไม่ปล่อยวางคุณเลยคุณจะไปไหนมาไหนก็ช่างต้องผูกมัดคุณไว้ตลอดเอาไปไหนเหรอจับเวลาบางคนไม่ได้อะไรหรอกบางคนอาจจะแบบติดกล้องวงจรปิดเอ่ยติด จี พี เอส ที่รถเอ่ยดักฟังเอ่ยอะไรสารพัดน่ะคือรู้สึกจะอึดอัดแม้ว่าสมหวังหรือว่าก็รักกันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นความรักที่แบบบางคนระแวงบางคนอึดอัดน่ะไม่มีอิสรภาพเต็มร้อยอ่ะนะคะ <laughs> พลังงานนี้นะ ระวังเด้อ <laughs> แค่อยากจะมีนั่นแหละนะระวังเด้อนะไม่บอกไม่ช่วยนะ มาต่อกันโอ้โหเดทจบจบเลยจบเรื่องราวแย่ๆเลยบางคนอาจจะเป็นเพราะว่า บางคนอาจไปงานมงคลเจอกันบางคนอาจไปงาน ไปงานขาวดำเจอกันหรือ บางคนอาจเป็นภาวะของการจบพัดผ้าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนที่จากกันไปเลยอะนะคะแล้วเจอกับความรักครั้งใหม่เนี่ยนะคะที่จะมา ที่จะมาลงเอยกัน แต่บางคนก็อาจจะยึด ยึดกับอะไร ยึดกับความเก่ากับความรักครั้งเก่าที่รู้สึกทำให้คุณรู้สึกกดดัน กับการที่จะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่เนี่ย คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แต่ว่ายังเก็บความรู้สึกเก่าๆที่ว่ายังปล่อยวางไม่ได้อยู่สำหรับบางคนนะ หมายถึงเขาไม่อยากให้คุณยึดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเป็นตัวตนของคุณเองที่คุณ เจอการพัดพรากมาไม่ว่าจะจากไปหรือจากตายก็ตาม แต่มันยึดอยู่ในสภาวะเนี้ย ที่คุณสร้างกำแพงมาแล้วคล้องคล้องตัวเองไว้โดยที่ไม่ให้คนอื่นเขาเข้ามานะ แต่ เขาหรือเธอคนนี้ที่เขาจะเข้ามา สารลับที่เขาบอกกับคุณนี่แหละ ให้คุณปล่อยผ่านกับทุกเรื่องราว แล้วก็จะพาให้คุณสดใส แล้วสำเร็จในเรื่องของความรักดีๆไปด้วยกัน พร้อมที่จะมาดูแลและปกป้องคุณ พร้อมที่จะพาคุณรวย แม้ว่าบางคนอาจจะแบบเงินน้อยหน่อย แต่เราจะมาหาไปด้วยกัน อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันต่อก่อนนะคะ การรอคอยนะคะ บางคนจบเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อน แล้วก็รอคอยเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณเองก็ได้ที่จบจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อน ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเขาซะด้วยนะคะ เนี่ยการรอคอยในครั้งนี้ การรอคอยกับการเจอ กับ รอคอยกับที่จะมอบความรักให้กับคนใหม่ที่เขาอยากจะได้ก็คือคุณน่ะนะคะ คุณคือคนที่เขารอคอย และนะคะ พร้อมที่จะ ให้ความเป็นธรรมกับคุณนะความใจดีในสิ่งที่เขาจะแบ่งปัน แล้วก็ให้คุณเรื่องของฐานะ เรื่องของการเงินที่เขาจะมอบให้กับคุณน่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับนี่คือตุลตุลาการศีลสมุทรแล้วเจอกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันสำหรับ นี้ต่อนะคะ ไม่ต้องยึด ถ้าเป็นสภาวะของคุณเอง คุณไม่ต้องยึดนะ ให้ปล่อยไป ให้ปล่อยผ่าน เดี๋ยวเรื่องราวดีๆจะเข้ามา แต่ทีเนี้ยบางทีก็อาจจะอยากบอกกับคุณว่า ถ้าใครที่เคยที่ ฝ่ายตรงข้ามของคุณนะนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ คือเขาอาจจะเจอเรื่องราวร้ายๆมา แต่เขาก็อยากจะมีความรักครั้งใหม่ไหม แต่เขาก็ยังยึดกับความรักที่เจ็บๆปวดๆอยู่เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเช่นนั้น แต่พอได้ลงเอยกันแล้วเนี่ย ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเลยนะคะ มีเกณฑ์การได้เดินทางไกล มีเกณฑ์การได้ไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าอาจมีเกณฑ์การติดต่อกัน แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับทางไกลอะนะคะเพื่อนๆ ในช่วงเวลาระยะเวลานี้ ไปสิ่งที่เขาอยากจะขอบคุณ อยากจะขอบคุณทุกอย่าง แม้กระทั่งอุปสรรคที่กว่าจะคุณจะขับกับเขาจะลงเอยนะ เขาจะขอบคุณทุกอย่างเลยนะคะ ทุกเรื่องราว บางทีสิ่งที่เขาอยากได้นะบางทีอาจเป็นสภาวะที่ คือเขาอาจชีวิตเขาอาจจะมีเพียบพร้อมทุกอย่างแหละแต่ที่เขาอยากเห็นอยากได้คืออยากเห็นคุณมีความสุขและร่าเริงแจ่มใส และไม่อยากให้คุณคิดอยู่กับเรื่องราวในอดีตหรืออะไรแบบนั้นนะนะคะหรือว่าตัวตนของเขาที่เขาแบบเจ็บปวดกับในอดีตแต่คุณคือ พลังงานที่จะทำให้เขารู้สึกระเบิกบานแล้วแล้วมีพละกำลังในการที่แบบต่อสู้กับการดำรงชีวิตต่อไปนะนะคะนั่นแหละคุณคือแรงบันดาลใจเขาอ่ะคุณคือบุคคลอันเป็นที่มามอบความสุขให้แก่กันและกันกับเขานะคะ มีเกณฑ์การลงเอยแน่แหละนะคะปีฉลูนะคะ ปีฉลูโดดเด่นทางด้านเพศชาย วาทาวาจาดีมีหลักการหนักเบาเอาสู้เสียสละนะคะปีฉลู ปีฉลูโดดเด่นทางด้านเพศชายตกทองนะคะนะคะซึ่งความร่ำรวยปีฉลูน่าจะเป็นคนที่ ปากหนักไม่ค่อยพูดไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าพูดเป็นคนขี้อายแต่พอเวลาที่รู้จักกันดีแล้วสนิทกันดีแล้วเขาจะเป็นความรักที่แบบ ยั่งยืนแล้วยาวนานนะนะคะปีฉลูนะ เขาจะมาดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะบางคนอาจจะเป็นภาวะวัยต่างกันก็ได้หรืออาจจะมานี่แหละพาให้คุณสุขภาพดีขึ้นมาดูแลสุขภาพของคุณนะคะอายุเกี่ยวกับสุขภาพการดำเนินชีวิตหรือความเป็นอยู่จะมาดูแล จะมาดูแลซึ่งกันและกัน แต่งงานกับพี่ไหมเนาะ <laughs> จะพี่หรือน้องก็ไม่รู้แหละนะคะเอาไปเลยนะคะภาวะนี้เอาซูมให้น้อยนะ <laughs> ไกลสักขนาดนี้เอาซูมนะคะบายสีสู่ขวัญก็มานะทีนี้นะนะคะเพื่อนๆบางคนได้รับสิ่งดีๆอันนี้คือไพ่สีนะคะ มั่นหมายก็ได้ถูกมั่นหมายถูกจับจองไว้ก่อนอะไรแบบนั้นบางคนนะนะคะ สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณคิดเอาไว้คาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จแล้วจะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆคือ สารลับที่เขาจะบอกกับคุณให้คุณได้มั่นอกมั่นใจว่าอย่างไรอย่างไรคุณก็เขาก็เลือกคุณไม่เลือกคนอื่นเลยขอแค่คุณเตรียมตั้งรับกับการเปลี่ยนชะตาชีวิตครั้งนี้เขาพร้อมที่จะเข้ามาอยู่ในหัวใจของคุณพร้อมที่จะมาอยู่กับคุณแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยสมหวังความรักสมหวังความรักนี่ไพ่แต่งงานนี่ไพ่แต่งงานนะคะแล้วมอบความรักไพ่มาความรักนี่ความรักอะนะคะ จัดว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะแม้ว่า คุณจะลำบากใจหรือทุกข์ใจกับการรอคอยอย่างแบบโอ้โหละเหี่ยหัวใจรอคอยยั่งยืน รอคอยที่นานน่ะมันเป็นความที่แบบว่ารอคอยยาวนานจนกระทั่งแบบเอ๊ะคงไม่มีแล้วคู่หรืออะไรแบบเนี้ยเขาอยากจะให้แบบ คุณเตรียมตั้งรับเลยแล้วกันนาทีที่เขาจะมาคือมาแบบฉับพลันน่ะนะคะ การงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะมาเพื่อเสริมการงานหรือยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะลงเอยกันแล้วและทำกิจการร่วมกันร่วมกันก็ได้อันนี้อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับการทำงานใหม่ๆร่วมกันก็ได้นะคะ การงานอาชีพหน้าที่รับผิดชอบเขาจะเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้และชอบเป็นบุคคลที่เอาการเอางานนะคะ ขยันกับการงานและมีบริวารมากมายสิ่งที่ได้มาเวลาดวงผูกกันปุ๊บเนี่ยลูกน้องนะคะ พนักงานลูกน้องแต่อย่าลืมเลยนะพระภูมิเจ้าที่นะคะอันเนี้ยอย่าลืมนะคะพระภูมิเจ้าที่นะเขาจะเลือกคนที่ เป็นเจ้าของที่เขาจะมาที่คุณจะครอบครองซึ่งกันและกันนะพระภูมิเจ้าที่เขามีเหตุและปัจจัยในการเลือกคู่ครองของคนที่จะมาอยู่ครองคู่ร่วมกันกับคุณนะนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคุณหรือบ้านเขาก็ตามแต่ถ้าเจอคู่ดีคู่ศีลเสมอกันคู่ก็จะพากันทำบุญกุศลและอุทิศส่วนกุศลให้กับพระภูมิเจ้าที่ด้วยนะคะเพื่อนๆดังนั้นพระภูมิเจ้าที่ก็จะมี มีเกณฑ์การที่แบบเออถ้าคนไหนคิดไม่ดีกับคุณทำไม่ดีกับคุณเขาก็ไม่อยากได้เขาก็จะเพิดออกไปนะก็ไม่เหมาะสมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะนะคะและเวลาดวงผูกกันปุ๊บเนี่ยได้ทำกิจการการงานร่วมกันแล้วก็มีบริวารมากมายอย่าลืมดูแลพระภูมิเจ้าที่และสวดมนต์สวดพรให้กับพระภูมิเจ้าที่ด้วยนะคะหรือว่าอาจจะตั้งของไหว้พระภูมิเจ้าที่จะบอกว่า ของไหว้ที่ตั้งไว้นะเก่าแล้วนะลูกปลดเปลี่ยนให้หน่อยหรือว่าทำบุญทำกุศลให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการ เสริมบารมี เพิ่มบารมีให้กับพระภูมิเจ้าที่แล้วก็พระภูมิเจ้าที่ก็จะดูแลเรากลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะชีวิตความรักของคุณหรือว่าบ้านช่องเรือนชานของคุณอาจจะมีเกณฑ์การปลูกเรือนหงเรือนหอแล้วตั้งพระภูมิเจ้าที่เนี่ยนะคะ เพราะนี่เกี่ยวกับบ้านด้วยตัวเรือนบ้านสร้างบ้านนะคะ พระพฤหัสบดีนะคะพระพฤหัสบดีศึกเกี่ยวกับการศึกษาครูบาอาจารย์ตำรับตำราปรัชญาคุณธรรมเขาเป็นคนที่เข้าทาง เขาเป็นคนที่เข้าตามตรอกออกตามประตูคุณไม่ต้องกลัวเลยในภาวะเนี้ยนะคะเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอแม้ว่าเขาจะอายุน้อยก็ช่างอายุต่างกันอย่างไรก็ตามทีแต่เขาเป็นคนที่ ชอบทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีชอบทำตามแบบจารีตประเพณีน่ะนะคะและเป็นบุคคลที่ทรงศีลทรงธรรมและ เกื้อหนุนพระพุทธศาสนา คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและเมตตาอาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคู่ของคุณร่วมด้วยก็ได้นะคะอาจจะหมายถึงพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเอ็นดูและเมตตาซึ่งกันและกันก็ได้ ดูด้วยไพ่ ธรรมศิลป์กันต่อค่ะ สาส์นลับจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาที่อยากที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะเขาหรือเธอคนนั้นที่อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้โอ้ยเขาอยากแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วบางคนเป็นรัก toxic ด้วยซ้ำที่ว่ามาเพราะผูกมัดโดยแท้นะพอเวลาที่รักกันไปอยู่ด้วยกันไปโหจองจำไม่มีอิสระเลยจะไปตลาด ก็ติดตามเอาคนรับใช้ตามไปเอาบริวารตามไปด้วยนะไปดูไปสอดไปส่องหรือแบบอะไรทุกระเบียดนิ้วอะไรแบบนั้นหึงหวงมากอะไรแบบนี้นะคะรักแบบไม่ถูกทางนะแบบนั้นนะนะคะ เอ้ากงกรรมกงเกวียนภาวะนี้คือขึ้นอยู่กับคุณเลยภาวะขึ้นมาทั้งเนี่ยนะคะกงกรรมกงเกวียนใครเป็นแบบไหนได้คู่เช่นนั้นแหละนะคะนี่คือบางคนอาจจะเป็นคู่บารมีบางคนจะเป็นคู่กรรมเลยก็ได้ที่คุณจะพบเจอนะคะขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณเลยนะคะ อะไรที่ไม่ดีฝังกลบไปเลยนะคะไดอารี่ความทรงจำเก่าๆเรื่องราวแย่ๆทุกสิ่งให้ฟังให้จบลงไปไม่ต้องไปย้อนอยู่ถึงกับอดีตอะไรที่เคยพลัดพรากหรือสูญเสียไปนะคะจบเรื่องราวแย่ๆนะคะฝังกลบไปเลยทีเดียว ไร้วิญญาณคุณจะถูกโอบอุ้มนะคะ ถูกปกป้องและถูกโอบอุ้ม ตัวน้อยๆไร้วิญญาณอยู่ในอุ้มมือและกรรมเทพก็แผงสอนให้กับคนที่เคยเจ็บปวดรวดร้าวกับคนที่เคยเจอวิบากกรรมคู่วิบากกรรมเก่ามาก่อนหน้านี้นะคะ และเจอเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวร้ายๆในความทรงจำของคุณให้ฝังกลบไปเลยและกรรมเทพเนี่ยภาวะของการหมดเรี่ยวหมดแรงไม่อยากจะมีคู่ใหม่แต่ว่าไม่อยากมีก็ช่วยไม่ได้กรรมเทพพร้อมแผงสอนแล้วเนี่ยนะคะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ <laughs> เพราะว่าความน้อยใจนะคะบางคนบางทีคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่ กำแพงสูงลิบลิ่วเลยเขาเข้าถึงยากมากแล้วเขาน้อยใจอ่ะนะเวลาที่แบบเขารักคุณแล้วคุณไม่รักเขาอ่ะตอนที่แบบเสียเขาไปคุณอาจจะแบบเสียใจนะเนี่ยนะประมาณนั้นนะคะ เงินใต้โต๊ะก็มานาทีนี้บางทีอาจจะเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เข้าทางพ่อทางแม่ก็ได้เนี่ยนะคะ แบบไม่ได้ใจของคุณดีนักใช่ไหมไม่รักใช่ไหมไม่ลงเอยใช่ไหมนี่เข้าทางแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยนะคะ เข้าทางพ่อทางแม่เพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าตามตอกออกตามประตูอะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าบางทีอาจจะแบบ มาขอมั่นหมายธรรมดาไม่ยอมรับรัก <laughs> สำหรับบางคนนะคะแล้วนี่คือเข้าทางแม่เลยเอาเงินมาเอาเงินเอาสินสอดทองมั่นมาให้ทางพ่อทางแม่ก่อนเลยเนี่ยไม่สนใจว่าคุณจะยังไงด้วยนะเนี่ยนะคะ มาดูเรื่องไพ่สำหรับนี้กันต่อค่ะ สำหรับสุดท้าย ไพ่เลซากุระไพ่น้อยๆน่ารักโอ้นะคะเนี่ยพลังงานของการเบิกบานแล้วชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ว่า ความเป็นเหมือนแบบพลังงานของเด็กน่ะนะคะเนี่ยพลังงานของการสดใส เด็กที่วิ่งเล่นซุกซนมีความสุขนะเขาอยากเห็นคุณแบบนั้นนะคะอยากให้คุณเป็นเช่นนั้นแหละนะคะ ในสิ่งที่คุณเป็นคุณก็เป็นเช่นนี้แหละที่ทำให้เขารู้สึกเบิกบาน ทำให้เขาแบบ มีกำลังใจอ่ะนะคะ มองเห็นชัดไหมนะคะทุกคน โอ้ จบเรื่องราวแย่ๆแน่นอนนะคะ นี่คือหลุมฝังศพนะ คือบางคนอาจเคยพลัดพรากมาก่อนหน้านี้ เคยโศกเคยเศร้ากับในความแบบรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนอะไรแบบนั้น ก็คือจบไปเลยนะคะ ให้คุณจบเหมือนฝังกบนี่แหละนะคะ ไม่เห็นลงศพเป็นรังน้ำตานี่นะคะ จบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่แย่ๆ แล้วเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เขาไม่อยากเห็นคุณทุกข์ ไม่อยากเห็นคุณเศร้าโศกเสียใจกับความรักครั้งเก่าที่ แม้ว่าจะพลัดพรากในรูปแบบใดก็ตามทีนะนะคะ ก็อยากเห็นคุณร่าเริงและแจ่มใส การเดินทางเกิดขึ้นแล้วนะคะ เหมือนแปดคาถาขึ้นมานั่นแหละนะคะ บางคนอาจมีเกณฑ์การได้เดินทางไกลไปด้วยกัน บางคนอาจได้เดินทางไกลและเจอกัน บางคนอาจจะไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ แต่งงานเสร็จลงเอยแล้วไปท่องเที่ยวด้วยกัน โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยนะคะ ไม่รู้ก็ยังไงนะคะ ขึ้นมาแบบ สำรับนี้แต่งงานความรักสมหวัง สำรับนี้ สำรับขึ้นมาทุกสำรับนะ confirm สำหรับ ชาวมังกรพิมพ์น้อมรับเลยนะคะ มีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักเลย คู่มั่นคู่หมายเนี่ยก็มั่นหมายแต่งงานเนี่ยนะคะ นี่กรรมเทพทำงานอย่างแรงนะคะ จึงน้อมรับเอาไป คู่มั่นคู่หมายคู่ที่จับจองบางคนอาจจะเป็นคู่ตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้ เพราะว่าหลุมฝังศพนะยังหมายถึงว่า ของเก่าที่เคยพลัดพรากกันตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นคู่รักเก่าแล้วมาเกิดใหม่นี่มาทวงสัญญิงสัญญากับคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเนี่ยนะคะ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อดีมาแล้วเลขสามสิบหกนะสมหวังทุกเรื่องราวเรื่องราวดีๆที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณไพ่พิเศษเดี๋ยวมาดูโอ้ไพ่พิเศษขึ้นมาสองอันแล้วนะคะทุกคน พลังงาน แม้ว่าหนทางจะไกลสักแค่ไหนเขาก็จะเดินทางมาเจอกันเราสองคนก็จะมาเจอกันอยู่ดีไม่ว่าคุณจะไปทางซ้ายเขาไปทางขวาโลกมันกลมเดี๋ยวก็มาเจอกันอยู่ดีนะนะคะแม้ว่าจะมีหนทางในการเลือกเดินหรือทางจะแยกมากสักแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ได้ลงเอยเจอกันอยู่ดี หรือบางทีอาจจะหมายถึงว่า ต่อให้เขาจะมีทางเลือกมากมายแต่เขาก็เลือกคุณนะเขาไม่ไปทางอื่นนะเขาจะวกกลับมาหาคุณอยู่ดีอะนะคะแม้ว่าจะ ก่อนหน้านี้อาจเจอกันแล้วแต่ว่าเดินคนละทิศละทางไปแยกแยกกันไปเพื่อความเติบโตบางคนอาจเป็นความรักครั้งเก่าที่เลิกกันไปอะไรแบบนี้เราก็จะวนกลับมาใหม่อะไรแบบนั้นก็ได้ แยกกันไปเพื่อความเติบโตเพื่อการ เรียนรู้กับการใช้ชีวิตนะนะคะบางคนก็เป็นเด็กแล้วชอบกันมาตั้งแต่เด็กก็ได้นะคะมันหมายกันมาตั้งแต่เด็ก The Sun ขึ้นมาอีกโอ้ยจะร้อนแรงไปไหนเนี่ยนะคะพลังงาน The Sun The Sun นะคะ สำหรับแต่ต้องบอกก่อนนะอย่าลืมนะคะว่าไพ่กงกรรมกงเกวียนขึ้นมาขึ้นอยู่กับคุณเลยพลังงานนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะว่าคุณจะพบเจออะไรแบบไหนอย่างไรแต่พลังงานดีมากนะคะคือมีทั้ง toxic แล้วก็มีทั้งพลังงานที่ดีนั่นแหละ โอ้ย มีเกณฑ์การลงเอยและสมหวังเรื่องของความรักมากมายนะคะ พลังงานความรักของชาวมังกรในรอบนี้น่ะ ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าไปสู่ในภพเรือนปุตตะ ซึ่งการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆที่บังเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้เตรียมตั้งรับให้ดีแล้วกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ยนะคะ พลังงานดีมากเลย เอาเขาเรียกว่าพลังงานนี้ต้องรีบคว้าให้ทันนะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายที่โอ้โหสุดจะบรรยายเลยว่า พลังงานดีมากนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวมังกรที่น่ารักทุกคนสมหวังดังปรารถนา เจอคู่แท้คู่ชีวิตและคู่บารมีนะคะ มาฉุดดึงกันขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม พากันร่ำรวยนะคะ แม้ว่าไม่ได้เป็นคู่ที่หวือหวาในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย แต่เป็นคู่ที่จะพากันสำเร็จ เป็นคู่ที่จะมาเกื้อหนุนกันทั้งด้านการงานร่วมด้วยอะนะคะเพื่อน โดยรวมแล้วพลังงานดีมากๆ ถามถึงความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมีเพียงการลงเอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูใจกันอยู่ที่ไม่ได้เป็น toxic นะ ต้องบอกก่อนนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็น toxic นะ ทะเลาะกันนะ ขึ้นอยู่กับคุณนี่แหละ ก็ถึงบอกว่ากงไพ่กงกรรมกงเกวียนขึ้นมาก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนั่นแหละ โอเค วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่รู้จะเอาในโชว์ดีคือพลังงานดีไปหมดเลยอะนะคะ นี่ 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 นี่แต่งงาน นี่ เนี่ยกรรมเทพอีกเนี่ยนะคะ แหวนมั่นเนี่ยนะคะ ไปนะคะ ใครพิมพ์น้อมรับขอให้สมหวังนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะ อ่ะ เอาสักหน่อยแล้วกันนะคะ ทึนทึน ใครพิมพ์น้อมรับขอให้สมหวังนะคะ นี่เอาไปเลย บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่มาติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ ไปพลังงานดีๆ ไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ